นะครับสิบกล่องไป ไปไง นี่ไง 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 เอาเลยครับผมนะสำหรับนะครับในคลิปวันนี้นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะ ผมก็มีเว็บนะครับ เอ ที เอ็ม นะครับ ก็เป็น เอ ที เอ็ม Spin เองนะครับ ก่อนแรกเลย ก็มาที่หน้าเอ่อสมัครสมาชิกนะครับ กดปุ๊บ อ่า นี่ ก็จะเป็นตอนนี้นะครับสมัคร Facebook สิ อ๋อสมัคร Facebook ตอนนี้กำลังระบบ เออเฟซปิดสมัครอยู่นะครับ ก็เขาบอกว่าอะไรนะกรุณาสมัครแบบปกติไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมลองเลยนะครับ ก็กรอกไปเลยนะครับ กรอกเลยนะครับถามว่าเติมเงินยังไงนะครับ เราก็เติมเงินด้วยเอ่อ wallet ซองขวัญนั่นเองนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ดูวิธีการก็จะประมาณนี้ เห็นไหมทุกคนก็จะมีการต่างๆสอนนะครับ มาสามารถดูกันได้ ก็ลิงก์ใต้คลิปนะครับผม โอเค เดี๋ยวก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเติมแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคทุกคนก็เติมมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับนะครับสองร้อยบาทนะครับ โอเคทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ผมเติมมาสดๆเลยเป็นการวางลิงก์ทุกคนห้ามพลาดนะ ลิงก์ก็คือวางนะครับ ให้ถูกต้องนะครับ มันก็จะมี ไอ ดี หมวก F ห้าเครดิต แล้วก็หกสิบแปดเพชร แล้วก็หนึ่งพันสองร้อยห้าเพชรนะครับ เอ๊ะหนึ่งพันยี่สิบห้าเพชรนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามากดสุ่มกัน ยี่สิบเครดิตนะครับ ไป เฮ้ย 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 โอ้โหห้าเครดิตว่ะ ทุกคน เฮ้ย ไม่เกลือ ไม่เกลือ ถือว่า สุดจริงนะครับ สุดจริง กดต่อ ต้องมา หืม หืม คืออะไร เฮ้ย ออกง่ายไปเปล่า คนเว็บ เหมือนน่าจะบั๊กอ่ะ เออ มันจะอยู่ตรงเนี้ย เออ ทางเนี้ย ติดต่อแฟนเพจก็คัดลอก แล้วก็เอามาวางนะครับ แล้วก็จะเจอเลย เอ ที เอ็ม Spin นะครับ i เอ้ย com นะครับ เติมเกมสุ่มรางวัล จะพามาดูนะครับสำหรับ message นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคนะทุกคน นี่ไงทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราก็ได้มาสำหรับ ไอ ดี หก เอฟ นั่นเองนะครับ แบบสุดๆอะนะ จริงๆนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมนะครับว่าเป็นยังไง โอเคครับทุกคนก็สำหรับหมวก F นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เต้นท่านี้ไปที เย้เอาวาโคตรตึงนะครับนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ สองจุดสอง นะครับ โอเคนะทุกคนเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับ ลิงก์ใต้คลิปเลยนะทุกคนเนาะ ก็ไปกันได้เลยนะครับสำหรับลิงก์ใต้คลิปนะทุกคน โอเคครับ ไปเจอกันเลย โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้นะครับ เข้าสู่ช่อง God Gamer สี่นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมานะครับ พาไปรีวิวกิจกรรมนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมสายฟรีนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรม เออสำหรับ Free Fire นะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่แบบ อันนี้ก็จะเป็นอะไรนี่ Free Fire World Series นะครับ กิจกรรม เจ็ดวันนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นหน้า แอนดรูนะครับ อ่า เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ กิจกรรมว่าเป็น ลักษณะแบบไหนยังไงนะครับ โอเคนะครับ ตึ๊ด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 โอเคนะครับ รับก่อนปึ้ง โอเค ผมไปปรับเสียงโอเคประมาณนี้นะครับโอเคนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับสำหรับเจ้ากิจกรรมนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมโอเคนะอือโอเคอ่ะกิจกรรมนั่นเองนะครับมันก็จะอยู่อันนี้เป็นอะไรนี่ เอ เค สิบเจ็ด ดาคูนะครับอันนี้ผมมีแล้วใช่ไหมเออใช่แหละนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองแล้วกันเพื่อแบบไม่เป็นการเนี่ยเดี๋ยวผมลองให้สักครั้งตอนนี้เปล่าตามสูตรตามสูตรตามสูตรก็คือกดแล้วก็ลากจิ้มโอเคไปเออยังดียังดีได้นี่มานะครับไม่เป็นไรครับโหลมีแล้วเนี่ยโอเคนะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์ที่จะกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับโอเคครับขอบคุณครับผมโอเคนะครับ thank you teacher เอ้ยไม่ใช่นะครับโอเคกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรม Free Fire World Series นะครับเป็นกิจกรรมสำหรับใส่เต็มทุกแม็กนะครับก็คือเป็นการล็อกอินบวกลงลงเล่นครบหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีก็คือสามชั่วโมงก็คือเล่นเกม Free Fire สามชั่วโมงต่อวันนะครับมีสิทธิ์แลกกล่อง skin ปืนในวันที่สิบห้า สิบหกพฤษภาคมนะครับนั่นก็คือวันนี้แหละวันที่สิบห้านะครับหนึ่งโทเค็นแลกได้หนึ่งกล่องเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเรามีกี่โทเค็นนะครับโทเค็นนะครับมันก็จะอยู่ในโทเค็นตอนนี้ผมมีสิบเก้า สิบเก้าโทเค็นก็หนึ่งกล่องสามารถแลกได้หนึ่ง หนึ่งปืนนะเออหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งกล่องนั่นแหละนะครับก็เป็นสิบเก้า สิบเก้าโทเค็นแลกได้หนึ่งกล่องนะครับสิบ สิบเก้าโทเค็นมีดจำลองสามารถแลกได้หนึ่งอันนั่นแหละนะครับก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมขอแคปรูปอะไรอย่างเงี้ยเออนะครับของดีของเด็ดอ่ะก็ประมาณนี้แหละอันนี้เป็น เอ เค สิบเจ็ด นะครับ Flaming Dagu นะครับใช่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับโอเคแคปก่อนปึ๊บอืมมีอะไรอีกอ่ะก็เดี๋ยวผมแลก skin ปืนลูกซองไฟผมอยากได้อยู่นะ skin พวกนี้ผมก็มีหมดแล้วนะครับไปอ่ะกดนี้อ่ะสักกี่กล่องดีประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราก็แลกซองตวงซองตวงผมอยากได้มาก skin ดีแท็กของมันดีทุกคนก็แนะนำเป็นซองควงแล้วกันนะครับในอันนี้นะเออก็คือของมันดีอ่ะไม่จัดห้ามพลาดเลยเฮ้ย อันนี้นะที่ผมเหลือ อันนี้แล้วกันค้าๆกันนะ ผมชอบอะ ถามว่าหาโทเค็นจากไหนก็คือลงเล่นครบสามชั่วโมงนั่นแหละนะครับ ตามภารกิจที่เขาบอกนะครับ ก็สามารถเก็บได้เลยเดี๋ยววันนี้ผมเก็บแลกของฟรีต่อนะครับ เพราะว่าสายฟรีห้ามพลาดเลยนะครับ แลกกันง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแลกกันโชว์เลยสำหรับลูกซองควงนะครับ ผมมีหมดทุก skin แล้วตอนนี้นะครับ แล้วก็สกาเมกาโลดอนอีกร้อยกล่อง อันนี้ เอ็ม พี อะไรโอ้เยอะแยะหมดนะครับ สกงสกา มีแพ็คอันนี้เยอะมากนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซตนะครับ ใครอยากได้ก็คอมเมนต์บอกกันได้เลย ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ เอาไปคนละเซตนะ ก่อนผมจะแลกเลยสำหรับซองควงนะครับ สิบกล่องไป ไป อื้อหือ เป็นไงกันบ้าง เรากดต่อเลยไม่รอ มา มาของฟรีอยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน นี่ไง กด เอ้ยตอนหนึ่งกล่องก่อนหรือเปล่า ไป นี่ไง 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 โอ้โห สุดๆ เข้มปิด
Let's warm up.
<laughs> โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ค่าประมาณนี้ กิจกรรมก็ ไปทำกันได้นะครับ ทุกคนที่ผมบอกเลยนะครับ แค่ลงเล่น สาม ชั่วโมงได้รับ ก็จะได้โทเค็นเท่าไหร่ผมจะมาวิเคราะห์กันให้นะครับ ประมาณ สิบ โทเค็นนะครับ โอ เคนะ ครับ
Let's warm up.
อ่ะ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นบัตรสร้างห้อง แทนนั่นเอง โอเค ไม่มีอะไรมาก โอเคนะครับ แล้วก็ไปเจอคลิปหน้าสำหรับนี้ สวัสดีครับ